คนถามว่าหนึ่งซองกินได้กี่ครั้ง
หืม กินได้หนึ่งมื้อ หนึ่งมื้ออาหารหนึ่งมื้อยี่สิบอ่ะ อืมเหมือนกินข้าวเลยเนี่ยอันนี้เหมือนที่แกะเล่นไว้อ่ะ ดูดิ จริงๆมันเยอะกว่านี้
เฮ้ยกินได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่จริงๆมันเยอะกว่านี้แต่ซองเนี่ยเหมือนวันนั้นพี่กินแบบห่อครึ่งอ่ะเหมือนยำเผื่ออีขิงมั้งจำไม่ได้อ่ะ เนี่ย เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องลวกไม่ต้องต้ม คือเส้นไม่แบบเกาะกันด้วยนะดู แล้วไข่ดีจะตายนี่ อืม พี่ว่าคนที่แบบ ต้องคุมน้ำตาลอ่ะชอบคนคุมน้ำตาลอ่ะคือคนที่แบบว่ามันหยุดกินไม่ได้อ่ะเฮ้ยแต่ปะ เนี่ยแล้วมาได้ texture แบบนี้มันเหมือน เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกินวุ้นเส้นเลยอืม อยากให้ไปลองจริงๆแล้วยี่สิบบาทจริงๆอย่างคนเอามาใส่กินกับเกาเหลาเอามายำเอามาอะไรอย่างเงี้ย นะ ให้เยอะอยู่นะร้อยยี่สิบห้ากรัมนะเธอแล้วแค่ยี่สิบแคลอรี่หนึ่งมื้ออะวันหนึ่งอะมื้อใหญ่ๆอะนั่นแหละกินไปจะได้อิ่มๆกินมื้อกลางวันอะอิ่มท้อง ทุกคนอย่าลืมนะไปลองกดกินในตะกร้าดูรับรองติดใจแน่นอนเพราะคิมกินสั่งมาสองรอบแล้ว